สวัสดี FC และคนดูทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมเซลเบียร์อีกเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ โรง3นะครับของบริษัทเพชรยนต์นะครับ สาขาแรกนะครับเสรีไทยซอย 68 เขตมีนบุรีนะครับคุณลูกค้าวันนี้นะครับเราก็อยู่กันกับเจ้า Toyota Altis 1.6G นะครับตัว New Gen นะครับปี 2019 ราคาตั้งขายอยู่ที่ 519,000 บาทนะครับคุณลูกค้าบอกเลย โฉมใหม่ค่อนข้างที่จะสวยมากนะคุณลูกค้าเดี๋ยวผมพาดูรอบๆก่อนเลยนะครับ ว่าสวยแค่ไหน และถ้าหากคุณลูกค้าท่านไหนนะครับ เป็นพนักงานประจำราชการหรือว่ารัฐวิสาหกิจนะครับ ก็ได้รับดอกเบี้ยพิเศษเหมือนกันนะครับ แล้วอาชีพอื่นก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะครับ ขอแค่มีเครดิตผ่อนดีผ่อนตรงครับ ก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษเหมือนกันนะครับ และออกรถกับเรานะครับที่เพชรยนต์นะครับ รับประกันตัวถังโครงสร้างเดิมแท้นะครับ 100%นะครับรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับ และเดี๋ยววันนี้นะครับ ผมเซลเบียร์จะพาคุณลูกค้ามาดูรอบๆตัวรถเจ้าอัลติสคันนี้นะครับ ว่าสภาพสวยใสแค่ไหน เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ มาครับคุณลูกค้าเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ด้านหน้านะครับ ไฟหน้านะครับได้มาเป็นแบบโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ สวยๆแบบนี้เลย กระจังหน้านะครับ เป็นสี piano black นะครับ ตัดเส้นโครเมียมนะครับ ตรงนี้ โลโก้โตโยต้าทะเบียนได้ตามนี้เลย 5107 ตรงนี้ถือว่าโอเคนะครับ ฝากระโปรงหน้าก็ไม่มีรอยบุบนะครับ ใหม่ๆ เงาๆแบบนี้เลย ลงมาข้างล่างที่รอยต่อรถนะครับคุณลูกค้า แนบสนิทมากนะครับ ตรงนี้ ลงมาข้างล่างนะครับ ก็เป็นล้อนะครับ ล้อแม็กเดิมๆจากศูนย์นะครับดิสเบรกหน้าหลังนะครับ ล้อแม็กขอบ 16 นะครับ รัดด้วยยางดันลอปปี 23 นะครับ สวยๆ ถือว่าโอเค ดอกยางยังเหลือลึกๆเลยนะคุณลูกค้า ข้างในก็ซุ้มโช้คนะครับ เดิมๆจากศูนย์ ตรงนี้ถือว่าโอเคเลย กระจกนะครับ ก็เป็นกระจกเดิมแท้นะครับโตโยต้ารอบคัน กระจกมองข้างเป็นเปิดปรับปิดแบบไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวในตัวให้เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้มือจับตรงนี้ก็เป็นโครเมียมด้วยนะครับ มาดูกันที่ภายในต่อครับคุณลูกค้า ภายในก็ได้เป็นเบาะหนังนะครับ สีเบจ แบบนี้เลยฝั่งคนนั่งข้างก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ สวยๆเลยประตูฝั่งคนนั่งข้างก็โอเคนะครับ ดีไซน์มาเปลี่ยนใหม่ทั้งคันเลย มาดูกันที่น็อตนะคุณลูกค้า มาร์ค หัวน็อตก็ไม่เคยมีรอยงัดแงะแกะเกานะครับ เม็ดอาร์ครางน้ำก็ให้เห็น แบบชัดๆ ทุกจุดเลยเขาโครงรถก็มี เหมือนเดิมนะคุณลูกค้าเขาโครงรถ สวยๆแผ่นเพจนะครับ ก็ไม่มีรอย งัดแงะแกะเกาตรงนี้เลยนะครับใหม่ๆน็อตหัวน็อตตรงนี้ก็ไม่เคยขยับนะครับ ไม่มีรอย ให้คุณลูกค้าดูเลย ตรงนี้นะคะสำหรับตัว 1.6G ก็ พัฒนามาค่อนข้างที่จะดีกว่าเดิมเยอะนะครับ ในเรื่องของช่วงล่างก็ดี เวลาขึ้นลูกระนาดนะครับขับ ทางที่ไม่ได้เรียบมากก็นิ่มนะครับเวลาคนอยู่ในตัวรถ ขับสบายขึ้นเยอะเม็ดอาร์คตรงนี้ก็เรียงกันสวยๆนะครับ ไม่มีผิดรูปเลย เดี๋ยวขอเก็บสักครู่นะครับ ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อ ประตูฝั่งผู้โดยสารตอน2นะครับก็จะประมาณนี้นะครับค่อนข้างที่จะสวยเหมือนกันตรงนี้ก็เป็นผ้าเนาะ เป็นสีน้ำตาลนะครับ เป็นผ้าเป็นหนัง สวยๆนะครับมือจับก็เป็นสีเทานะครับ สวยๆให้ดูหัวน็อตตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับให้ดูมุมนี้ เม็ดอาร์คก็มีให้เห็นนะครับตรงนี้ เขาคงเดิมๆมีให้ดูทุกจุดเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากดูตรงจุดไหนเพิ่มเติมก็สามารถทักแชทนะครับสอบถามกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0840560534 นะครับ ด้านหลังเม็ดอาร์คก็สวยๆเหมือนกันนะครับทุกจุด ไม่มีตรงไหนที่เป็นรอยบิ่นนะครับ และอีกจุดหนึ่งนะครับที่ ไม่ดูไม่ได้เลยนะลูกค้า คือรอยครีบ robot เดี๋ยวผมพาดูรอยครีบ robot รอยครีบ robot จะอยู่ตรงนี้นะครับรอยครีบ robot ทุกคันต้องมีนะครับ เวลาคุณลูกค้าไปซื้อรถมือสองนะต้องดูตรงนี้ นะครับรอยครีบ robot เวลาเขาจุ่มทำสีเนาะก็จะมี robot เนาะมีเครื่อง เอา จับ ขออภัยนะพระก็จะมีหุ่นยนต์นะครับปีเครื่องจักรเนาะ ทำสีอัตโนมัตินะจุ่มสี รถทั้งคันประมาณนี้ ด้านหลังนะครับก็ได้เป็นเบาะหนังก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับสำหรับด้านหลัง แล้วก็พัฒนามานะครับจาก 1.6G ก่อนหน้านี้นะด้านหลังจะเป็น USB เสียบ2ช่องนะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นแอร์แล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นแอร์ ถือว่าโอเคเลยนะครับ การขับขี่ ภายในตัวรถนี่ก็ ถือว่าโอเคนะครับตรงนี้เทียบกับพวกแคมรี่นี่ได้เลยนะครับเรื่องการขับขี่ ช่วงล่างถือว่าพอๆกัน ไฟท้ายนะลูกค้าก็ได้มาเป็นแบบ LED Light Guiding สวยๆแบบนี้เลยนะครับด้านหลังตัดเส้นโครเมียม ตรงนี้ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ ฝาโปร่งท้ายนะครับก็สามารถเปิดด้วยกุญแจได้เลยนะครับตรงนี้ ตรงนี้ถือว่าโอเคนะลูกค้าซึ่ง 1.6G ก่อนหน้านี้ก็ เป็นกุญแจสมาร์ทเหมือนกันเปิดฝาโปร่งแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับด้านหลังก็ถือว่าค่อนข้างที่จะกว้างเลย ถือว่ากว้างมากนะลูกค้ามาดูยางอะไหล่ ยางอะไหล่มีให้ครบนะครับอยู่ครบเลย สวยๆ แล้วก็ มาดูด้านล่างแล้วเราก็มาดูอีกจุดหนึ่งที่ต้องดูก็คือทางมะพร้าวเนาะคุณลูกค้าตรงนี้ รถเดิมๆจากศูนย์ต้องมีทุกคันนะครับ ตรงนี้ถือว่ามีนะแต่ก่อนนั้นเนี่ยเราจะดูตรงนี้ด้วยแต่ตอนนี้เขาเก็บไปแล้วเนี่ยเขาติดกิฟอะไรพวกนี้เก็บไปเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ปิดเพื่อความสวยงามนะครับเพื่อความเป็นระเบียบ นี่ประมาณนี้เลยนะครับเพราะเก็บเพื่อความเป็นระเบียบ เดี๋ยวมาต่อกันที่ฝากระโปรงท้ายครับ เม็ดอาร์คทุกอย่างสวยๆนะครับไฟท้ายเดิมๆ ตรงนี้หัวน็อตเดิมๆนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนนะครับไฟท้าย ซ้ายขวาตรงนี้ถือว่าโอเคเลย ถือว่าผ่านนะครับสำหรับไฟท้าย ไม่ได้มีการขยับเขยื้อนนะครับรางน้ำนะผู้ค้าตรงนี้รางน้ำเม็ดอาร์คทุกอย่าง มีให้เห็นนะครับ แบบชัดๆสวยๆกันเลยทีเดียวค่อนข้างที่จะ สวยนะครับให้ดูเลยซ้ายขวา ประมาณนี้นะครับ ครับฝาโปรงท้าย ก็มองจากด้านหลังก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ตรงนี้ มาเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ฝั่งด้านขวาครับ ฝั่งด้านขวาประตูก็เหมือนกันนะครับไม่ได้แตกต่างกันมาก มาดูด้านในนะครับจากมุมนี้ก็ประมาณนี้นะคุณลูกค้าก็สวย ค่อนข้างที่จะกว้างด้วยกว้างมากๆนะครับ มาครับเดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์คกันตรงนี้ เม็ดอาร์คนะครับเรียงกันสวยๆเลย ไม่มีรอยบิดนะลูกค้าตรงนี้ให้สังเกตดูถ้ามีรอยบิดนี่แสดงว่ารถอาจจะเคยชนหนักเนาะ ตรงนี้ถือว่าโอเคแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่ต้องดู รอยคีบ robot ครับลูกค้า อยู่ตรงนี้โอเคมีให้เห็นนะครับ สวยๆเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บแป๊บนึงนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูกันที่ฝั่งคนขับบ้างครับลูกค้า ประตูฝั่งคนขับนะครับก็จะประมาณนี้นะลูกค้า ประตูมือจับเหมือนกันปุ่ม Traction Control นะครับอยู่ตรงนี้สภาพสวยใสเลยไร้รอยนะครับ ยังใหม่ๆอยู่นะครับลูกค้าตรงนี้ เข้าไปมองไปที่ด้านในนะลูกค้าก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับเปิดเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดได้นะครับทั่วไปถือว่าโอเคนะครับเบาะด้านหน้านะครับก็เป็นเบาะหนัง สวยๆนะครับตรงนี้ถือว่าโอเคเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตหยุดคลิปสักครู่นะครับ น่าจะ ผมเนื่องจาก โอเค พี่เขาออกไปได้แล้ว มาต่อกันเมื่อกี้ต้องขออภัยนะครับในความไม่สะดวก เดี๋ยวอันนี้ผมขออนุญาตเข้าไปในตัวรถนะครับ ฟึบโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทรถให้คุณลูกค้าเนาะ หน้าจอก็เป็น หน้าจอนะครับ เดี๋ยว โอเค อันนี้ผมก็เข้ามาในตัวรถแล้วนะครับคุณลูกค้า หน้าจอแสดงผลนะครับ ก็เป็นแบบสีขาวนะครับคุณลูกค้าประมาณนี้เลย ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ หน้าไมล์ก็ 110,000 โลเท่านั้นนะครับคุณลูกค้า สวยๆ มาต่อที่ตรงกลางนะครับ ก็เป็นหน้าจอแยกให้เรียบร้อยแล้วนะครับ FM วิทยุ สวยๆนะครับ ตกแต่งเป็นสี piano black นะครับ แอร์ก็เป็นแอร์ ออโต้เรียบร้อยแล้ว ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ใช้งานง่าย เกียร์ลงมาข้างล่างนะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ CVTi นะครับ 7 speed สวยๆ ตกแต่งเป็นสี piano black เหมือนกันนะครับ ตัดเส้นโครเมียม ตรงกลางมีที่วางแก้วน้ำให้ 2 จุดนะครับ สวยๆ แล้วก็ที่วางที่เก็บของด้านในก็ ค่อนข้างที่จะกว้างกว่าเนาะ แล้วก็มี สาย USB ให้ 1 จุดนะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์ให้ 1 จุดนะครับ ตรงนี้ถือว่าโอเคเลยด้านในตัวรถ ประตูฝั่งคนนั่งข้าง ก็ประมาณนี้นะครับ มาดูกันที่ด้านบนหน่อยครับคุณลูกค้า บังแดดฝั่งคนนั่งข้างนะครับ กระจกก็ประมาณนี้นะครับ ตัวหนังสือทุกอย่างนี่คือยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ตรงนี้ ด้านนอกด้านในทุกอย่างอยู่ครบนะครับ ไฟหน้านะครับ ให้มา 1 คู่นะครับคุณลูกค้า แล้วมีด้านหลังอีก 1 คู่ 1 ดวงนะครับคุณลูกค้าขออภัยตรงนี้ กันสั่งด้านบนก็ไม่มีรอยเจิมนะครับ สวยๆ บังแดดฝั่งคนนั่งขับก็ ใสๆแบบนี้นะครับ ไม่ได้มีรอยเจิมอะไรนะครับ สำหรับรถคันนี้ ด้านในตัวรถก็ประมาณนี้นะครับคุณลูกค้าเดี๋ยวขออนุญาตแพนกล้องไปด้านหลัง เบาะหลังนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ดูจาก ในรถนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสวย ในตัวรถก็ค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยนะคุณลูกค้าตรงนี้ ถือว่าโอเคมากๆ ประมาณนี้นะคุณลูกค้าเดี๋ยวผมจะพาคุณลูกค้าไปดูด้านในห้องเครื่องกันต่อนะครับ แล้วก็ ไปดูเม็ดอาร์คกันต่อนะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตถ่ายแบบเรียวๆเลยนะครับคุณลูกค้า ไม่ได้ตัดคลิปเลย มา เดี๋ยวขออนุญาตนะครับคุณลูกค้า เครื่องยนต์นะครับลูกค้า ก็ประมาณนี้เลยเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 1.6 ลิตรนะครับ4สูบเรียง 16 วาล์ว สวยๆก็สำหรับตัว 1.6 นิ้วนะครับที่เห็นว่าไม่มีฝานี้คุณลูกค้าไม่ต้องตกใจนะครับก็คือเดิมๆโรงงานนะครับเขาไม่มีฝามาให้อยู่แล้วนะครับเหตุผลก็เพราะว่าเขาต้องการนะครับ ปรับให้รถนะครับ ทรงเตี้ยทรงสปอร์ตนะครับแล้วก็รับลมได้ยิ่งขึ้นรถขับแล้วไม่ต้านลมนะครับประมาณนี้ ก็เลยต้อง ตัดฝาเครื่องออกไปนะครับเพื่อให้ฝาโปรงหน้า เรียบแบนยิ่งขึ้นนะครับอันนี้คือเหตุผลนะครับที่ทำไม 1.6 G ตัวนิวถึงไม่มีฝากระโปรงนะครับฝาเครื่อง ก็ประมาณนี้นะครับให้คุณลูกค้าดูนะครับ เครื่องยนต์ค่อนข้างที่จะเงียบเลย แต่ไม่แน่ใจว่าในคลิปคุณลูกค้าจะได้ยินเสียงเครื่องยนต์หรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมใช้ไมค์มันก็อาจจะตัดเสียงรบกวน ประมาณนี้ในห้องเครื่องก็ไม่มีคราบน้ำมันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่รอยต่อนะครับตามจุดต่างๆเม็ดอาร์นะครับเรียกกันสวยๆแบบนี้เลย นะครับน็อตด้านในรถนะครับสวยๆเดิมๆจากโรงงานน็อตฝาโปรงหน้านะครับ น็อตไม่เคยขยับนะครับเม็ดอาร์ทุกอย่างมีให้เห็นแบบชัดๆนะครับตรงนี้ ให้ดูเลย นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นของแท้นะครับต้องมีสัญลักษณ์เนาะ L1 R1 นะครับก็คือซ้ายกับขวานะครับคานหน้าสีเท่ากันนะลูกค้าทุกจุดให้ดู ให้ดูตรงนี้สีเท่ากันนะครับ น็อตก็ไม่เคยมีการแกะไม่เคยมีการขยับเลย ให้คุณลูกค้าดูทั้งซ้ายและขวานะครับเพื่อความมั่นใจนะครับของคุณลูกค้าเอง ด้านนั้นนะครับ L1 ด้านนี้ก็ R1 นะครับลูกค้าตรงนี้ สวยๆนะครับ น็อตด้านในก็เดิมๆ ตรงนี้ก็เดิมๆนะครับคุณลูกค้า สวยๆฝากระโปรงก็ เดิมแท้โรงงานครับ แผ่นกันฉงวนความร้อนนะคุณลูกค้าก็ไม่มีราขึ้นนะครับเพราะว่ารถไม่เคยจมน้ำนะครับสติกเกอร์คำเตือนทุกอย่างนะครับมีอยู่นะครับให้เห็นแบบชัดมก.ตรงนี้ไม่มีรอยแกะเลย คำเตือนทุกอย่างอยู่แล้วก็มีให้เห็นแบบชัดๆนะครับตรงนี้ก็จิกได้นะคุณลูกค้าดูตรงนี้จิกได้ก็เห็นเป็นรอยเล็บเนาะ ด้านในห้องเครื่องก็ประมาณนี้เลยนะครับคุณลูกค้าพวกมาร์คศูนย์ตามจุดต่างๆก็ยังมีให้เห็นนะครับแบบชัดๆนะครับหรือว่าถ้าหากคุณลูกค้าท่านไหนนะครับอยากดูรายละเอียดตรงจุดไหนเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับหรือถ้าคุณลูกค้าท่านไหนเร่งด่วนก็สามารถโทรกันเข้ามาได้ที่เบอร์ 0840560534 นะครับ และสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับ อยากได้รถมือสองนะครับ หรือว่าเป็นรถคันแรกนะครับ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ ที่ใต้คลิปนะครับลูกค้า และสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่เป็นพนักงานประจำราชการหรือว่ารัฐวิสาหกิจนะครับ ก็รับไปเลยดอกเบี้ยพิเศษนะครับ หรือว่าอาชีพอื่นๆก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะครับ ขอแค่มีเครดิตผ่อนดีผ่อนตรงนะครับ ก็ได้รับดอกเบี้ยพิเศษเหมือนกันนะครับ แล้วออกรถกับเรานะครับ ที่เพชรยนต์นะครับ รับประกันตัวถัง โครงสร้างเดิม 100%นะครับ รถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับ แล้ววันนี้นะครับผม เซลเบียร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้ามีจุดไหนผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ